สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz กับเกม Story of Seasons Trio of Towns บนเครื่องเกม Nintendo 3DS นะครับ หลังจากที่เราเล่นไปจนถึงวันที่ 15 นะครับ เราก็จะสามารถไปยังเมืองหรือว่าหมู่บ้านแห่งที่ 2 ได้นะครับ นั่นก็คือหมู่บ้านลูลูโคโค่ โดยตอนเช้าเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่ชื่อว่าโทโททาร่าเนี่ยมาพาทัวร์หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ในวันถัดไปนะครับลูดัสที่อยู่ที่หมู่บ้านลูลูโคโค่เนี่ยจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ Farm Circle นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถโยกย้ายสิ่งต่างๆในฟาร์มได้อย่างอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัวบ้านไก่ หรือว่าแปลงพืชก็ได้นะครับ แล้วก็ได้แนะนำให้เราเนี่ยทำการปรับปรุงบ้านใหม่นะครับผม โดยจะใช้วัตถุดิบเป็นไม้ small lumber และก็ lumber นะครับ ซึ่งไม้ทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยจะมีขายที่ร้านขายวัตถุดิบที่เวสต์ทาวน์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยร้านนี้มันยังไม่เปิดนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เปิดทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังจากที่ปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ยก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ครัวเพิ่มเข้ามาครับ และในวันถัดไปนะครับ หลังจากที่เราทำการปรับปรุงบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูดัสก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบอัปเกรดเครื่องมือนะครับ แล้วก็ได้ให้ค้อนเรามานะ ซึ่งจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ในการทุบหิน แล้วก็การขุดหาแร่นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวใน part นี้นะครับ จะพาไปทัวร์หมู่บ้านลูลูโคโค่นะครับ แล้วก็พาไปแนะนำชาวเมือง แล้วก็จะมีพูดเกี่ยวกับการอัปเกรดเครื่องมือนะครับ แล้วก็การขุดหาแร่นะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ ฝนตกด้วย ไม่ต้องดูแลรดน้ำนะครับ ส่วนน้องไก่น้องวัวเนี่ยผมจัดการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปที่หมู่บ้านกันเลยนะครับ ทางเข้าจะเป็นทางขวานะครับผม จะเห็นว่าพอเรามาที่เมืองแล้วเนี่ยฝนไม่ตกนะ เพราะว่าเขตเมืองทั้ง3เมืองแล้วก็ฟาร์มของเราเนี่ยสภาพอากาศมันจะแยกกันนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าที่ฟาร์มเราฝนตกแล้วในเมืองมันจะฝนตกด้วยนะครับผม ประมาณนี้ ลูลูโคโค่เนี่ยพอเข้ามามันจะมี2เขตนะ เริ่มจากทางทิศใต้นะครับ โซนตรงนี้จะมีร้านขายของนะครับ ซึ่งจะมี3ร้านด้วยกัน เอาล่ะมาดูแบบคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง อันนี้ก็มี calendar นะครับ มีเหยื่อใบตกปลา แล้วก็มีดินนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แล้วก็ร้านที่2จะเป็นร้านขายผลไม้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีแค่กล้วยเท่านั้นนะครับผมที่มีขาย โอเค กดซ้ำเฉย ต่อไปร้านที่3นะครับ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่เปิดโดยคาโอไลล่านะครับ ซึ่งจะเป็นชาวเมืองลูลูโคโค่นะครับ ของที่มีขายเนี่ยก็จะเป็นพวก วัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารนะแล้วก็จะมีพวกปลาด้วยนะครับโอเค คนนี้คาโอไลล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เก็บของได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชายหาดนะครับผมหมู่บ้านลูลูโคโค่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่ติดทะเลนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตกปลาได้นะ ตกปลาสักหน่อยละกันนะครับ ก็ใช้เบ็ดตรงแหล่งน้ำนะครับจะเป็นการตกปลาแล้วก็รอเงาปลามาติดเบ็ดนะครับ พอติดแล้วเนี่ยเราก็กด A รัวๆนะครับ แล้วก็จะตกปลาได้นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการตกปลานะครับ เอาล่ะมาทักทายคนนี้ คนนี้ก็คือลูดัสนะครับลูดัสเนี่ยจะเปิดร้านที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดสิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดบ้านหรือว่าการอัปเกรดเครื่องมือนะครับแล้วก็ลูดัสเนี่ยจะเป็นตัวละครชายที่จีบได้นะถ้าเกิดเราเล่นตัวละครหญิงนะครับผม คนนี้ซาฮาวนะครับซาฮาวกับคาโอเลล่านะครับผมที่แนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับ ลูดัสซาฮาวแล้วก็คาโอเลล่านะครับ ส่วนบ้านของคาโอเลล่าแล้วก็ซาฮาวเนี่ยจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับซึ่งจะมีสมาชิกครอบครัวอีก2คนนะก็คือเป็นลูกของซาฮาวแล้วก็คาโอเลล่านะครับซึ่งตอนเช้าๆเนี่ยเด็กๆจะอยู่โซนด้านบนของเมืองนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ริมทะเลนะครับซึ่งจะเปิดโดย2ตัวละครที่เป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะครับคนนี้จะเป็นแฝดพี่นะครับผมชื่อว่าอิลูกะนะครับ แล้วก็คนนี้จะเป็นแฝดน้องนะครับ ชื่อว่าซิลูกะนะครับอิลูกะซิลูกะ ซึ่ง2คนนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครหญิงที่เราสามารถจีบได้นั่นเองนะครับ ไหนดูซิมีเมนูอะไรบ้างสำหรับ คาเฟ่ริมทะเลของ2พี่น้องฝาแฝดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพวกของหวานนะ ของหวานนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปสำรวจกันต่อนะครับผมด้านบนของลูลูโคโค่นะครับ ตรงนี้จะมีร้านขายอีกหนึ่งร้านนะครับผม ซึ่งของที่มีขายเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือทำฟาร์มนะครับ แล้วก็มีค้อนด้วยนะครับก็จะมีขายหลังจากที่เราเนี่ยได้ค้อนมาจากลูดัสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพืชประเภทไม้ยืนต้นนะซึ่งก็เป็นพืชที่เราสามารถปลูกได้ในฟาร์มนะครับอันนี้ที่มีขายจะเป็นต้นมะม่วงแล้วก็ กล้วยนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโรงแรมนะซึ่งจะเป็น ที่ที่เราเนี่ยสามารถนอนได้นะครับ ซึ่งคนที่ดูแลโรงแรมเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านนะครับก็คือโทโททาร่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอจะอยู่ตรงนี้นะครับตอนเช้าๆ โทโททาร่านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่า โบราณสถานนะครับเหมือนจุดที่เป็น จุดทำพิธีกรรมอะไรแบบนี้นะครับประจำหมู่บ้าน มีแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะครับ โอเค แล้วก็ทางด้านบนซ้ายนะครับ จะเห็น2ตัวละครนะครับซึ่งก็คือ ลูกชายแล้วก็ลูกสาวของคาโอไลล่าแล้วก็ซาฮาวนะครับ ผู้ชายจะชื่อชอค ชอคนะครับโอเค ชารุคุ หรือว่าชอค แล้วก็น้องผู้หญิงนะครับผมชื่อว่าอัลมานะครับ ชอคแล้วก็อัลมานะครับ เท่านี้ก็ครบทุกคนแล้วนะแต่ว่าชาวเมืองลูลูโคโค่เนี่ยยังมีอีกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มาที่เมืองนะครับก็ต้องรอเล่นไปอีกนะครับต่อไปร้านของลูดัสนะครับจะอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเราจะมาอัปเกรดสิ่งต่างๆนะครับ แต่เหมือนว่าร้านจะปิดนะเนี่ย ปิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะโอ้โหผมเลือกวันได้ดีมากเลยโอเค ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาวันพรุ่งนี้ก็ได้ โอเค ต่อไปที่จะพูดนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในช่องกระเป๋ากัน กดดูตรงนี้ อาจจะเห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมีค่า stat อยู่นะครับซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ค่าด้วยกันแล้วก็การอัปเกรดเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดแยกค่ากันไปนะก็คือค่อนข้างจะยิบย่อยเลยทีเดียวนะครับโดยทั้ง4ค่านะครับผมก็จะมี weight effectiveness capacity แล้วก็ range นะครับ weight เนี่ยก็คือน้ำหนักนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดในส่วนของ weight เนี่ยมันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยน้ำหนักเบาลงนะครับแล้วก็จะใช้พลังงานน้อยลงในการใช้อุปกรณ์นะครับต่อไปก็คือ effectiveness นะครับจะเป็นประสิทธิภาพในการใช้อุปกรณ์นะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดค่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเราใช้เวลาน้อยลงในการใช้อุปกรณ์นะครับอย่างเช่นบัวรดน้ำเนี่ยพอค่า effectiveness มันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาน้อยลงนะครับในการรดน้ำให้สำเร็จนะครับประมาณนี้หรือไม่ก็เรื่องของค้อนนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดค่า effectiveness เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปทุบยังจุดขุดแร่ที่เลเวลสูงกว่าได้นะครับที่ตอนแรกเนี่ยค้อน effectiveness ระดับ1เนี่ยยังไม่สามารถทุบได้นะครับ ต่อไปก็คือค่า capacity นะครับซึ่งจะเป็นค่าที่มีเฉพาะบัวรดน้ำนะก็คือจะเป็นความจุของบัวรดน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ range นะครับจะเป็นระยะในการใช้อุปกรณ์นะครับ1คูณ1เนี่ยก็คือจะรดได้1แปลงนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเป็นอย่างเช่น2คูณ2อย่างเงี้ยมันก็จะใช้อุปกรณ์ได้2คูณ2แปลงนะครับ รู้จักกับค่า stat ของอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปขุดหาแร่กันนะครับ ซึ่งแร่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งจุดที่เราจะไปทุบหาแร่กันนะครับ จะอยู่ที่เมืองเวสต์ทาวน์นะ เดี๋ยวจะไปที่เวสต์ทาวน์นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่ที่ทำงานพาร์ทไทม์ของ เมืองลูลูโคโค่นะ พอเราปลดเมืองที่ 2 แล้วเนี่ย มันก็จะมีงานพาร์ทไทม์ของเมืองนั้นเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งงานพาร์ทไทม์รวมแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ โดยมันจะมี trick ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถวาร์ปไปยังเมืองต่างๆ ได้นะครับ ก็คือการใช้งานพาร์ทไทม์ประเภทรับจ้างเนี่ยวาร์ปไปนะครับ สมมุติว่าผมอยู่ที่หมู่บ้านลูลูโคโค่นะครับ แล้วก็รับงานพาร์ทไทม์ประเภทรับจ้างที่เวสต์ทาวน์เนี่ย พอรับงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะวาร์ปไปที่เวสต์ทาวน์เลยนะครับ แล้วก็พอเสร็จงานพาร์ทไทม์มันก็จะอยู่ที่เวสต์ทาวน์นะครับผม วิธีการวาร์ปก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีงานพาร์ทไทม์รับจ้างที่เมืองเวสต์ทาวน์นะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปแล้วกันนะครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เวสต์ทาวน์แล้วนะครับ ซึ่งจุดที่เราสามารถทุบหาแร่ได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เขียนว่า mining point นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ค้อนเนี่ยทุบไปนะครับ มันจะมีแร่ออกมานะครับ โดยจุดทุบแร่นะครับผมที่เมืองเวสต์ทาวน์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะ อันแรกก็คือตรงนี้นะครับ ต่อไปจุดที่2นะครับผมมาทางขวา แล้วก็ขึ้นไปนะครับ จุดที่ 2 จะอยู่ข้างๆคลินิกนะก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่ง 2 จุดแรกนะครับผมจุดเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราสามารถใช้ค้อนที่มีระดับค่า effectiveness level 1เนี่ยสามารถทุบได้ทันทีนะครับ แต่ว่าอีก 2 จุดเนี่ยก็คือยังไม่สามารถทุบได้นะ เราจะต้องอัปเกรดค้อนก่อนนะครับผม โดยจุดที่ 3 นะครับก็คือตรงนี้นะครับ เราจะสามารถทุบได้ก็ต่อเมื่อค้อนเนี่ยมีค่า effectiveness เป็น level 2 ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจุดที่ 4 นะครับ ก็คือตรงนี้ทางซ้ายนะครับที่อยู่ข้างๆ ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ จุดนี้เนี่ยจะต้องอัปเกรดค้อนให้กลายเป็นเลเวล3ก่อนนะครับผมค่า effectiveness นะครับจึงจะสามารถทุบหาแร่ได้นั่นเองนะครับผม หลักการของการทุบหาแร่นะครับ แต่ละจุดเนี่ยมันจะมีแร่ออกมาไม่เหมือนกันนะแล้วก็แร่แต่ละชนิดเนี่ยจะมีความ rare ไม่เหมือนกันด้วย ซึ่งระดับ effectiveness ของค้อนเนี่ยก็จะมีผลด้วยนะครับในการทุบหาแร่ที่หายากนะครับ ถ้าเกิดค้อนเราอัปเกรดมาเยอะๆเนี่ยจะมีโอกาสที่จะหาแร่ที่หายากได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งแร่อะไรอยู่ที่จุดไหนบ้างเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดนะ ก็อาจจะดูข้อมูลในเน็ตประกอบนะครับ โดยในช่วงแรกนะครับ หลังจากที่เราได้ค้อนมาเนี่ย เป้าหมายแรกของการทุบหาแร่นะครับผมก็คือให้โฟกัสไปที่การอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ซึ่งแร่ที่จะหากันในช่วงแรกสุดนะก็จะมีอย่าง iron black rock แล้วก็ copper นะครับ แร่ 3 อย่างนี้เนี่ยจะเป็นแร่ที่เอาไว้ใช้สำหรับการอัปเกรดค่า effectiveness เป็น level 2 แล้วก็การอัพค่า weight นะครับให้กลายเป็น level 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเกี่ยวกับการทุบหาแร่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเว้นช่วงไว้นะครับไม่มาทุบหาแร่ที่จุดนั้นทุกวันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้แร่หายากนะครับผมจะง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นผมทุบวันนี้แล้วก็ได้แร่มานะครับแล้วผมเว้นไปอีก3วันนะครับก็คือไม่ทุบจุดนี้เลยพอ3วันผ่านไปแล้วมาทุบอีกรอบเนี่ยจะมีโอกาสได้แร่หายากนะครับผมคือมันมีโอกาสได้ง่ายกว่าการที่เรามาทุบหาแร่ทุกวันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการทุบหาแร่นะครับเราสามารถโหลด save ได้นะครับผมเพื่อเราเนี่ยได้แร่ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมจะอัพเป็นอันแรกสุดเลยนะก็คือค่า effectiveness ของค้อนนะครับเพื่อปลดล็อกจุดทุบแร่จุดถัดไปนะครับผมโดยการอัพค่า effectiveness เนี่ยจะใช้ iron แล้วก็ copper นะครับอย่างละ 5 อัน ซึ่งตอนนี้เนี่ย iron ผมมี 4 แล้วก็ copper มี 5 แล้วนะครับก็ขาด iron อีกแค่อันเดียวนะเดี๋ยวจะมาทุบหา iron กันนะครับ iron เนี่ยเป็นแร่ระดับกลางๆนะที่หาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับการใช้ค้อนระดับเลเวล1นะครับผมมา ก็ save หน้าจุดทุบแร่นะครับ แล้วก็ทุบ โดยใช้ค้อน แต่ละวันเนี่ยเราสามารถใช้ค้อนทุบได้ประมาณ มากสุด 5 ครั้งนะก็ทุบไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แร่ที่ต้องการเนี่ยก็คือโหลด save นะครับแต่ดูเหมือนว่าผมทุบแล้วได้ iron เลยนะเนี่ยถือว่าโชคดีอยู่นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาครบแล้วนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนะครับเป็นร้านขายวัตถุดิบนะครับซึ่งเพิ่งมาเปิดนะครับผม สิ่งที่มีขายเนี่ยก็จะเป็นอย่างพวกไม้นะครับlumber small lumber แล้วก็มีหินนะครับแล้วก็จะมีแร่บางส่วนด้วยนะมีมาขายด้วยนะครับ copper เนี่ยก็มีขายเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็มาซื้อได้นะแต่ว่าราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเนี่ยให้ไปรับ buff ซื้อของถูกก่อนนะครับโดยการไปทานข้าวฟรีที่บ้านของเมแกนเฮกเตอร์แล้วก็คอลินนะครับผมแร่เริ่มต้นที่มีขายก็ประมาณนี้นะที่จริงแล้วเนี่ยมันมีขายมากกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับผมคือ iron ก็มีขายนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับเราก็ต้องทุบหาเองไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการอัปเกรดค้อนเป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ warp ไปวันพรุ่งนี้นะเป็นวันที่ร้านของลูดัสเนี่ยเปิดทำการนะครับผม ตอนนี้ร้านของลูดัสก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับมาคุยกับคุณลูดัสกัน ก็จะมีหลายอย่างเลยนะมีการอัปเกรดเครื่องมือนะครับแล้วก็การอัปเกรดนั่นนู่นนี่นะครับ อันที่ผมจะโฟกัสในช่วงแรกก็คือการอัปเกรดค่า effectiveness ของค้อนนะครับ เพื่อปลดล็อกการทุบแร่ในจุดถัดไปนะครับ แล้วก็การอัปเกรดบัวรดน้ำนั่นเองนะครับผม ซึ่งบัวรดน้ำเนี่ยเราใช้เยอะมากนะครับในการทำฟาร์มช่วงแรกแล้วก็แทบจะเป็นพลังงานทั้งหมดเลยนะในการทำฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดได้สักขั้นหนึ่งนะ weight กับ effectiveness เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยชีวิตดีขึ้นนิดนึงนะครับผมสำหรับการทำฟาร์มนะครับ ก็คือใช้พลังงานได้เยอะขึ้นนะครับ สามารถปลูกได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดในส่วนของ effectiveness ของค้อนนะครับ effectiveness level 2 นะครับ จะใช้ Iron 5 อัน แล้วก็ Copper 5 อันนะ ส่วนการอัปเกรด weight level 2 นะครับ จะใช้ Black Rock 5 อัน แล้วก็ Iron 2 อันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาอัปเกรดอันนี้กันนะครับ แล้วก็เงินอีก 1,500 นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะสำหรับการอัปเกรด level 2 ของค่า effectiveness ของค้อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ West Town นะ ไปทุบแร่จุดถัดไปกันนะครับ งั้นมาคุยกับเอเจนซี่หน่อยว่ามีงานพาร์ทไทม์ที่เราจะวาร์ปไปได้หรือเปล่า ไม่มีเหรอ อะไรกันครับเนี่ย ค้อนเนี่ยผมอัปเกรดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทุบแร่ยังจุดนี้ได้นะครับ นี่ อันนี้ทุบครั้งแรกสุดนะ ก็คือดูดิ มันมีแร่หน้าตาสีสันสวยงามนะครับ ก็คือเป็นพวกแร่หายากนะครับผม แร่พวกนี้เนี่ยก็เอาไว้อัปเกรดเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการเงินเนี่ยขายไปก่อนได้เลยนะครับผม เพราะว่าแร่พวกนี้ขายได้ราคาดีมากๆเลยนะครับ หลากหลายพันเลยนะ ไหนๆก็นี่ละขอวาร์ปสักหน่อยเหอะ สมมุติว่าผมอยู่ที่ West Town ตอนนี้ผมอยู่ West Town ใช่ไหม ผมอยากไปลูลูโคโค่ แบบว่าผมเคลียร์นั่นนู่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะวาร์ปไปยังเมืองลูลูโคโค่นะครับ เพื่อไปเคลียร์อย่างอื่นต่อนะครับ ผมก็มาเลือกงานพาร์ทไทม์รับจ้างที่ลูลูโคโค่นะครับ แล้วก็วาร์ปไปนะครับ อันนี้จะเป็นงานพาร์ทไทม์ประเภทตัดไม้นะ ซึ่งจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากที่ปลดล็อกเมืองลูลูโคโค่นะครับ เอาละ 10 อันนะครับ เรียบร้อย แล้วก็พอจบงานพาร์ทไทม์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอยู่ที่ลูลูโคโค่นั่นเองนะครับผม ไหนดูซิว่าราคาเท่าไหร่กันบ้าง เนี่ย adamantite โห 7,200 เลยนะ คือแบบค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ใกล้ๆหมื่นเลยทีเดียว แล้วก็ agate นะครับ moonstone เนี่ยถ้าเกิดผมขายหมดเลยนะครับ ได้มาหลายพันเลยนะ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในวิธีหาเงินช่วงแรกก็ว่าได้นะ ก็คือให้เราเว้นระยะของจุดทุบแร่จุดที่ 3 ก็ได้นะ ก็คือเว้นไว้สัก 3 วันนะครับ แล้วก็มาทุบทีหนึ่งก็จะได้แร่หายากมาแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เอาไปขายได้ตังหลายพันนั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อหาใน part นี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ พาไปทัวร์หมู่บ้านลูลูโคโค่นะครับ แล้วก็พูดเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การทุบหาแร่นั่นเองนะครับผม ก็พอเราเล่นมาจนถึงวันที่ 15 เนี่ย แล้วปลดเมืองที่ 2 ได้เนี่ยต้องบอกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันของชาวไร่เนี่ยก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะ อันนี้แค่ 2 เมืองเองนะ ต้องบอกว่ามีอะไรเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการโฟกัสกับการอัปเกรดสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผม การอัปเกรดบ้าน การอัปเกรดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในฟาร์ม Circle นั่นเองนะครับผม ก็จะค่อยๆเอามาทยอยเล่าเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมในคราวต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมกับเกม Story of Seasons นะครับ สวัสดีครับ